สำหรับ Ep นี้ผมได้ชวนน้องแฟรงค์ที่เป็นน้องฝึกงานคนแรกของ Pruxus เนี่ยมาร่วมเมาส์แชร์ประสบการณ์ว่าจากนักศึกษาที่เรียนด้านสถาปัตย์ที่สนใจงานด้าน UX และได้เข้ามาฝึกงานในบริษัทที่เป็น UX Consulting Agency เนี่ย สองเดือนผ่านไป มีอะไรที่มันแตกต่างจากที่ตอนแรกคาดบ้างนะครับ ซึ่งก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับน้องๆ หรือใครที่อยากจะเปลี่ยนสายงานมาทำในด้าน UX นะครับว่างานในด้านนี้มันเป็นไงบ้าง และมันแตกต่างจากสิ่งที่น้องๆ หรือคนข้างนอกมองยังไงบ้างนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์ รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาที่คุณ โอเค สวัสดีครับ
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 ก็อ่าวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะ ก็มีคุณคุณมีนหน้าเดิมนะครับ <laughs> มีนจาก Pruxus มาร่วมกันแกล้งน้องฝึกงาน <laughs> นะครับ ไม่ไม่เชิงแกล้งหรอก มาคุยกับน้องฝึกงานของทาง Pruxus เราชื่อน้องแฟรงค์นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับน้องแฟรงค์
สวัสดีครับ
น้องแฟรงค์มาฝึกงานกับเราได้ประมาณเท่าไหร่นะสองเดือนใช่ไหมที่ผ่านมา
ประมาณสองเดือนครับ
โอเค ก็มีไอเดียว่า เอ้ย เออ ก่อนมาฝึกงานด้าน UX เนี่ยกับหลังได้มาฝึกงานเนี่ย มันเห็นอะไรแตกต่างจากเดิมบ้าง มีอะไรที่มันไม่คาดคิดบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยอยากให้แฟรงค์มาช่วยแชร์หน่อยในวันนี้นะครับ
ได้ครับ
โอเคฮะ ก็แนะนำตัวทางฝั่งที่ไม่ใช่น้องฝึกงานก่อนแล้วกัน ก็จริงๆผมก็ไม่ต้องแนะนำตัวเองแล้วเนาะ แล้วก็ <laughs> มีนนะ มีนเป็นเอ่อ UX designer อยู่ Pruxus มาหลายปีใช่ไหม ก็เป็นเป็นโค้ชให้น้องแฟรงค์มาตลอดช่วงสองเดือนที่ผ่านมานะครับ
สวัสดีครับ
ก็ชวนชวนชวนมีนมาเมาส์ด้วยกัน <laughs> ถ้ามีอะไรอยากถามแฟรงค์เพิ่มก็ถามได้ตามสบายนะครับ ก่อนอื่นให้แฟรงค์แนะนำตัวหน่อยครับ ว่าชื่ออะไรยังไง ตอนนี้อายุเท่าไหร่ แล้วก็เรียนที่ไหนสาขาอะไรครับ
ได้ครับก็ก็ชื่อแฟงครับตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่คณะสถาปัตย์ครับภาควิชา Industrial Design ครับก็เรียนเกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ครับเรียกได้ว่าเป็นการออกแบบทุกๆอย่างที่สามารถจับต้องได้ครับก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ลาดกระบังครับผม
ไอ ดี ใช่ไหมเรียกอะไรนะ ไอ ดี
ใช่ใช่เขาเรียก สั้นๆกันว่า
Industrial Design
ไอ ดี ครับ
แต่ว่าพอพูดถึงแบบ ไอ ดี Industrial Design นี่มันจะนึกถึงแบบพวกแบบปั้นหม้ออะไรอย่างเงี้ยป่ะ
<laughs> ก็อารมณ์แบบ
ออกแบบ แพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ใช่ก็อารมณ์แบบพวก Product พวกแบบออกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรประมาณนั้นนะครับที่มันสามารถจับต้องได้
อ่า แล้ว เอ่อ จับพลัดจับผลูยังไงมันถึงได้มาสนใจไอ้ UX อะไรเนี่ยครับ
อืมก็ก็จริงๆแล้วก็ได้ยินสายงานนี้มาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามหาลัยแล้วครับแบบว่ามันมี
เหรอ?
ได้ยินมาว่าแบบมันมีสายงานที่ออกแบบเออเป็นพวกเกี่ยวกับออกแบบเว็บหรือว่าพวกออกแบบแอปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนั้นก็แบบไม่ได้สนใจหรอกตอนนั้นแต่พอเรียน
อะฮะ
พอเรียนพอเรียนในคณะไปเรื่อยๆก็แบบเริ่มได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆเริ่มได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆทั้งจากแบบรุ่นพี่บ้างหรือว่าจากในอินเทอร์เน็ตบ้างก็เริ่มแบบศึกษาเพิ่มเติม
อืม แล้วคือแบบเราสนใจพวกเรื่องเว็บ เรื่องอะไรอย่างงี้ ก่อน ก่อนการเข้ามหาลัยไหม?
ตอนนั้นเรียกได้ว่ายังไม่ได้สนใจขนาดนั้นครับแต่มีความชอบในเรื่องของดิจิทัลเป็นสัดส่วนใหญ่เวลาเวลาเวลาทำงานที่มหาลัยก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องของดิจิทัลครับแบบคือจะใช้พวกคอมเอามาช่วยตลอด
อืม อืม ๆ เป็นเด็กยุคใหม่ใช่ไหม <chuckles> เดี๋ยวเด็กยุคโบราณก็เลยจะขอสัมภาษณ์วันนี้ โอเค แล้วก็จุดหนึ่งคือตอนแรกที่รับแฟรงค์เข้ามาฝึกงานอะ เพราะว่าเหมือนแฟรงค์ได้ลองไปนั่งทำนั่นทำนี่เองใช่ไหม ไปออกแบบแอปพลิเคชันเอง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะใช่ฮะก็
ใช่ไหม ทำไมถึง ทำไมถึงไปลองออกบงออกแบบอะไร
ก็
เองอะครับ
ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบมันเริ่มจากที่ว่าแบบเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆจากในอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับแต่ว่าแบบรู้สึกว่ามันยังไม่มากพอรู้สึกว่าอยากอยากที่จะเห็นอะไรที่มันเป็นของจริงก็เลยเลือกที่จะแบบหาที่ฝึกงานครับแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าที่ฝึกงานทุกที่มันก็ต้องมี port อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มที่จะทำ port ในส่วนของในด้านแอปพลิเคชัน แล้วก็ใช้ความรู้บางส่วนที่ได้มาจากที่เรียนจากที่คณะด้วยเอามา adapt ใช้กันครับ
อืม แล้วที่เรียนที่มหาลัยเนี่ย มัน มันมีเรียนอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ UX อะไรพวกนี้ไหม?
ก็มีครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบสายตรงขนาดนั้นก็จะมีพวกแบบออกแบบกราฟิกที่เขาอาจจะให้ออกแบบพวก user interface บ้างเล็กน้อยแล้วก็
อา
ในช่วงปีสามก็อาจจะมีออกแบบพวกพวกระบบอาจจะเอามา adapt ใช้กันได้มีเรื่องของ design thinking อะไรอย่างเงี้ย
อืม มี Design Thinking อะไรงี้ด้วย
แต่แฟรงค์ตอนนี้อยู่ ปีสองเอ๊ะขึ้นปีสามใช่ไหม
ใช่ ตอนตอนนี้ตอนนี้ขึ้นปีสามครับ
โอเค
อืม คือปีหน้าก็ต้องหาที่ฝึกงานอีกรอบใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เป็นฝึกงานแบบไม่ใช่ของ
ใช่
อ Official ของคณะใช่เปล่า
เอ่อ
แบบว่าแกว่งเท้าหาที่ฝึกงานเอง อะไรอย่างงี้ใช่ไหม? ฟังดูไม่ดี
ฟังดูไม่ดีนะ
แต่ก็เลือกได้ครับว่าแบบว่าตัวตัวผมอยากจะไปฝึกเป็นแบบสายงานไหนอย่างเงี้ยครับคือเขาค่อนข้างเปิด
อืม โอเค งั้นลองมาฟังมุมมองของแฟรงค์กันดีกว่าเนาะ ที่บอกว่า อะ ก็มีสิ่งที่เหมือนกับว่า ก่อนที่เราจะได้แบบว่ามาลองฝึกงานทำงานเกี่ยวกับสายงานด้านนี้จริง ๆ เนาะ กับการที่ได้มาลองไป สอง เดือน <chuckles> มีอะไรที่มันแบบว่าไม่ตรงกับที่เราคาดบ้างนะครับ มีอะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์เราบ้าง
โอ้ ก็ค่อนข้างเยอะเลย
ไล่ไปทีละข้อกันดีกว่า
ค่อนข้างเยอะเลยฮะ
มีมีกี่ข้อทั้งหมดอะครับที่เจอมา?
หลัก ที่คิดไว้แบบคร่าวๆก็น่าจะมี สี่ข้อครับประมาณนั้น
ได้ อ่า เรามาลงรายละเอียดกันทีละข้อเนาะ
ครับผม
ข้อแรก ข้อแรกคืออะไรครับ?
ก็ก็คือข้อแรกนะก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างเวลาเราเราทำเกี่ยวกับเรื่องของ UX เนี่ยเราเราจำเป็นที่จะต้องมีเหตุผลนะในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ UX Research หรือว่า UX Design ทุกอย่างต้องมีเหตุผลนะ
อือฮึๆ
ครับ
มันลงรายละเอียดเพิ่มได้ว่า แล้วมันต่างกับที่เราคาดตอนแรกยังไงบ้างอะครับ?
คือตอนแรกตอนแรกที่ก่อนที่จะมาฝึกงานที่นี่นะฮะก็จะแบบรู้สึกว่าเออเวลาออกแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเวลาเรา research หรือออกแบบอะไรอย่างเงี้ยเราจะเชื่อ sense ของตัวเองซะส่วนใหญ่มากกว่า
อืม
พอได้มาฝึกที่นี่แล้วก็แบบลองได้เสนองานจริงๆหรือว่าแบบได้มาทำ research จริงๆก็รู้สึกว่าแบบเออมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ user ขนาดนั้นแล้วก็เวลาเสนอไอเดียก็อาจจะไม่ผ่านเพราะว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่คิดตามตัวเองมากจนเกินไปครับ
อือฮึ ๆ มีลง ยกตัวอย่างสักเคสได้ไหมว่าแบบยังไง ประมาณยังไง อะไรเงี้ย
เออก็ก็เคส
อ่ะตอนตอนฝึกงานได้ทำอันไหนมั่งมีพอจะมีแบบ
เคส อ่าก็จะมีเคสยกตัวอย่างก็เช่นตอนที่บริษัทให้ออกแบบเว็บไซต์ของ Pruxus เองนะฮะก็
อะฮะๆ
ตอนแรกเขาเริ่มจากให้ออกแบบเป็นแบบ wireframe ขาวดำก่อนเลยก็คือเขาจะตัดเรื่องความสวยงามออกไปแล้วก็ดูเรื่องเหตุผลเป็นหลักว่าทำไมเราจะต้องเอาส่วนนี้ไว้ตรงนี้แล้วทำไมเราจะต้องอีกส่วนหนึ่งไว้อีกตรงหนึ่งประมาณนั้นครับตอนแรกที่ออกแบบไปก็ออกแบบไปหลายแบบครับแล้วสุดท้ายก็โดนตบกลับมาหมดเลย
อืม
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าเชื่อใน sense ตัวเองซะส่วนใหญ่ครับว่าแบบเอ้ยอย่างนี้มันจะจะต้องได้เพราะแบบ sense ของเราแบบเราเรียนสายดีไซน์มาแล้วเราเราก็นึกถึงแบบความสวยงามเข้ามาด้วยไงก็แบบคิดว่าตรงนี้ก็อาจจะสวยหรือว่าใส่ตรงนี้ก็อาจจะดีแต่เราไม่ได้นึกถึงการที่ user เข้ามาใช้งานขนาดนั้นครับก็เลยเสนอไอเดียส่วนส่วนนั้นไม่ผ่าน
อืม
พอจะระบุแบบเจาะจงได้ไหมอันนี้อันนี้แฟรงค์ทำออกแบบส่วนไหนนะ
อืม
ออกแบบส่วนหน้าเวิร์กช็อปครับ
หน้าไหนของเว็บไซต์ โอเคเผื่อคนอื่นอะถ้าสมมติมันเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูอาจจะเห็นว่าแบบเอ้ยมันมีตรงไหนที่แบบแฟรงค์ทำไว้
เวิร์กช็อปของหน้า ก็
<laughs> อาจจะโดนคุณ เอ่อ คุณมีนเอาไปเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันต่อไป <chuckles> ก็เป็นไปได้นะ
ก็จะมีในส่วนที่แบบยกตัวอย่างเช่นภาพที่แสดงถึงความน่าเชื่อถือของทางบริษัทเนี่ยเช่นแบบพวกบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยคือเราจำเป็นไหมที่ตอนตอนแรกเลยที่ออกแบบมาคือผมใส่รูปภาพบรรยากาศอะไปแทบจะทั้งหมดเลยแล้วพวกพี่ๆก็บอกมาว่าเอ้ยมันจำเป็นที่จะต้องใส่รูปภาพทั้งหมดไหมหรือแค่โชว์ให้ดูว่าบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงอาจจะไม่ต้องโชว์ทั้งหมด
อืม หมายถึงว่าบรรยากาศของไอ้นี่เนาะ ห้องเวิร์กช็อปใช่เปล่า ที่แบบเวลาบรรยากาศของการมาเรียน อะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่า
ใช่ใช่
เออ อ๋อ พอจำได้ เพราะตอนนั้นก็มีบอกว่าอะไรนะ คือช่วงนี้เวิร์กช็อปมันเป็นออนไลน์เสียด้วย
ออนไลน์
พอมันเป็นออนไลน์เนี่ย ไอ้พวกภาพบรรยากาศห้องเรียนเนี่ย มันจะ ก็จะไม่มีใช่ไหม ดังนั้นภาพมันก็อาจจะแบบไม่
มีแต่หน้าซูม
ใช่มันก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึง
เออ ซึ่งมันก็เป็นภาพหน้าซูมเรียงกัน อย่างเงี้ย มันเหมือนกันตลอด ไม่ อาจจะไม่ใช่ Key Information ที่มันจะมีประโยชน์กับคนก็เป็นไปได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ แล้วเห็นเมื่อกี้แฟรงค์ mention ในเรื่องที่ว่าทำ wireframe เนาะ ทำไอ้ low fidelity เนี่ย
ครับ ครับผม
มันการที่เริ่มการดีไซน์จากการทำ wireframe เนี่ย มันแตกต่างจากที่เราเคยทำก่อนหน้าไหม
ค่อนข้างที่จะแตกต่างครับเพราะว่า อย่างอย่างที่
ก่อนหน้าเราทำยังไงอะครับ
ก่อนก่อนหน้านี้ที่ที่ก่อนที่จะมารู้เรื่อง UX อะไรอย่างนี้เลยนะฮะก็ก็เราก็เริ่มแบบออกแบบแบบทำให้มันสวยไปด้วยเลยอาจจะไปเสียเวลากับการที่ไปเน้นว่าตรงนี้มันจะต้องสวยนะ
อืม
แบบแบบนี้มันจะต้องสวยซึ่งเวลาเราไปนำเสนอทุกทุกอันมันก็จะแบบออกมาในรูปแบบของสีสีสันทั้งหมดเลยซึ่งโดยที่จริงๆแล้วอ่ะเวลาเราเสนอไอเดีย ทุกๆคนเวลาดูงานเนี่ยเขาก็จะดูแต่เรื่องของการใช้ที่มีประโยชน์มากกว่าความสวยงามซึ่งความสวยงามเนี่ยเราก็จะมองเป็นสิ่งสุดท้ายครับ
อืม แล้วมันโอเคไหมกับการที่เอาตัดเรื่องความสวยงามออกไปก่อนเนี่ย
มัน
ส่วนตัวที่เราเห็นมาว่ามัน
พอได้ลองทำมันก็ค่อนข้างดีเลยครับมันค่อนข้างประหยัดเวลาไปได้เยอะเราจะได้ไปโฟกัสในส่วนของที่มันจำเป็นครับ
อืม ๆ โอเคครับ เมื่อกี้ข้อแรกเนาะ <chuckles> คือเรื่อง
ใช่ข้อแรก
คือเรื่องอะไรนะ คือเรื่องกระบวนการคิดใช่ไหม?
คือเรื่องใช่ครับทุกอย่างต้องมีเหตุผล
ว่าทุกอย่างต้องมีเหตุผลในการ
อืม
มีเหตุผล
ทำ
แล้วข้อต่อมาล่ะครับ มีอะไรที่มัน ไม่เหมือนกับที่เราคาดบ้าง
อ่ะ ก็อย่างตะกี้ที่ mention ไปก็คือความสวยงามเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะโฟกัส
อา
ครับผม
ทำไมความสวยงามมัน <tsk> มันต้องเป็นสิ่ง สิ่งสุดท้ายอะครับ มันจำเป็นขนาดนั้น
มันคือที่เรียนรู้จากที่นี่นะครับก็คือเขาจะให้เริ่มคิดจากสิ่งที่มีประโยชน์ต่อ user ก่อนก็คือ useful ใช่ไหมครับจากนั้นค่อยเป็น
อืม
usable แล้วค่อยเป็นความสวยงามครับ ก็เวลา user เนี่ยจะเลือกที่จะใช้แอปอะไรเนี่ยครับเขาจะมองว่าแบบตัวเขาอ่ะได้ประโยชน์อะไรจากแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็พอหลังจากที่รู้แล้วว่าได้ประโยชน์อะไรจากแอปพลิเคชันนี้เขาก็จะดูว่ามันใช้ง่ายขนาดไหน ครับซึ่งมันก็จะเรียง
อือฮึ
step ลงไปและในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นความสวยงามมันช่วยสองข้อแรกยังไง ความสวยงามเนี่ยมันจะต้องเป็นส่วนที่ช่วยส่งเสริมสองข้อแรกครับ
อือฮึ ๆ ซึ่ง สอง ข้อแรกมันสำคัญกว่าใช่ไหม มันเลยควรจะต้องมาก่อน
ใช่ใช่
อะไรงี้ใช่เปล่า
ใช่ครับ
แล้ว เอ่อ เมื่อกี้แฟรงค์มีพูดไปบอกว่า เนี่ยเริ่มจากการแบบตัดเรื่องความสวยงามทำ wireframe ขาวดำก่อนเนี่ย มันช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย คือคำว่าประหยัดเวลาในที่นี้มันคือประหยัดเวลาในแง่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ?
คือถ้าเรา เริ่มเริ่มที่ไม่ไม่ได้โฟกัสเรื่องของความสวยงามใช่ไหมครับเราก็จะมีเวลาที่จะทำแบบออกมาได้เยอะยิ่งขึ้นมันก็จะช่วยในเรื่องของเวลาเราจะไปเสนองานเนี่ยครับ
อืม
คือเวลาเราเสนองานเราจะต้องเสนอทีนึงหลายๆแบบถูกไหม ก็
อือฮึ
มันจะช่วยทำให้เรา ประหยัดเวลาในส่วนที่แทนที่จะมานั่งตกแต่ง หรือว่าทำให้มันสวยเนี่ยเราเอาเวลานั้นน่ะไปเพิ่มไอเดีย เพื่อที่จะไปเสนองาน ดีกว่า ประมาณนั้นนะ
อืม ๆ ๆ แล้วมันช่วยให้เราได้คิดถึงเรื่องพวก ตรรกะ พวกเหตุผลจากข้อแรกที่เราพูดมาได้ ได้มากขึ้นใช่เปล่า
ใช่ฮะใช่
มากกว่าการที่แบบไปคิดแบบเรื่องแบบสี อะไรเงี้ย เทียบกับการสีอะไรกับเทียบกับการที่แบบว่าปุ่ม คำพูดบนปุ่มควรเป็นคำว่าอะไรที่จะเข้าใจได้ง่ายสุด อะไรเงี้ย
ใช่เราจะไปโฟกัสกับเรื่อง
เออ
การใช้ประโยชน์มากกว่า การได้ประโยชน์
อืม ๆ
ที่แฟรงค์พูดหมายถึงว่า ทำสวยงามมาเดี๋ยวก็โดน โดนพี่ๆตบทิ้งอยู่แล้วใช่ไหมไม่ต้องเสียเวลาไปทำให้มันสวยก่อน
สื่อให้รู้ว่าบริษัทนี้นี่คือแบบว่าไม่สนใจความสวยงามเท่าไร <chuckles> เราสนใจเป็นเรื่องสุดท้าย อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แต่ว่าถ้าไปอยู่ฝึกงานบริษัทอื่นเขาอาจจะแบบความสวยงามมาก่อนก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นสายอะไร อะไรเงี้ย คือถ้า ถ้าทางเราเราก็โฟกัสไปยัง <chuckles> เรื่องอันนี้นะ information ที่สำคัญคืออะไร อะไรเงี้ย เราก็เลยต้องตบเรื่องความสวยงามออก อืม แต่เสียดายก็คือว่า เพราะว่าเวลาในการฝึกงานมันสั้นเนอะ มันก็เลยยังไม่ ไม่ได้มีเวลาถึงขั้นที่ว่าจะเห็นว่าดีไซน์ที่เราทำอ่ะ มันถูก dev ออกมา ออกมาเป็นยังไงใช่ป่ะ
ครับ
แล้ว user ไปใช้จริงๆ ไป user test ออกมาแล้ว impact มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย มันยังไม่ได้เห็นถึงขั้นนั้นเพราะเวลามันสั้นเนาะ
ใช่ฮะ
อืม โอเค งั้นแล้วข้อต่อไปล่ะฮะ ข้อที่สามใช่ป่ะ
ครับผมข้อที่สามก็การทำ UX เนี่ยคือจะต้องละเอียดมากๆครับ
อ่าฮะ มันไม่เหมือนกับที่เราคาดตอนแรกยังไงอ่ะ
คือเริ่มแรกมาคือจริงๆแล้วตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยละเอียดในเรื่องหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเขียนหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าพอมาฝึกงานที่นี่ก็เริ่มต้องมีความละเอียดมากขึ้นแล้ว เพราะว่าเราจะต้องมีการจดปัญหาหรือว่าแบบจด quote ที่ user เจอแล้วก็นำมาเขียน แล้วก็นำไปปรับใช้ฮะซึ่งเราจะต้องโฟกัสตลอดเวลาครับ
อ่าฮะ อืม แต่จริงๆทำพวกเรียนสถาปัตย์อะไรพวกนี้ก็ต้องมีความละเอียดของมันอยู่ป่ะ
ใช่ครับ
พี่เคยเรียนอยู่แป๊บหนึ่งเหมือนกัน ตอนนั้นแบบว่าเรียนพวก drawing ก็ไม่ไหวแล้วโหความละเอียด
อ๋อใช่ใช่
<chuckles> แต่มันเป็นละเอียดคนละแบบป่ะอันนั้นมันคือละเอียดในแง่ pixel perfect นะ
ใช่ครับมันมันจะเป็น ละเอียดในส่วนของแบบขนาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นละเอียดในเรื่องของคำที่ถูกเขียนลงไปหรือว่าแบบปัญหาที่เจออะไรอย่างเงี้ยฮะจะต้องเข้าใจแล้วก็ไม่ซับซ้อนครับ
อ่าอ่า อ่าฮะ แล้วพอมีเคสตัวอย่างอะไรที่พอนึกออกไหม
อืม
ที่มันเรื่องความละเอียดเนี่ยครับ
ก็อย่างเช่นตอนที่ทำ usability report อะครับที่เวลาเราจะต้องนำเอาไอ้ report อันเนี้ยไปส่งให้ลูกค้าเราจะต้องคำนึงถึงการใช้คำที่อ่านแล้วเข้าใจคือบางทีเราเขียนไปเนี่ยเราเองอ่ะอาจจะเข้าใจในสิ่งที่เราเขียนลงไปแต่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะสามารถเข้าใจในสิ่งที่เราเขียนออกไปได้ทุกคน เราก็เลยจะต้องทำให้มันอ่านเข้าใจเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนจนเกินไปแล้วก็องค์ประกอบในการเขียนเนี่ยก็ต้องให้ถูกต้องด้วย
อืม อืมอืม แล้วอย่างเรื่องความละเอียดในแง่ส่วนที่ทำดีไซน์ที่ทำ wireframe เนี่ย เออ มันมีอะไรเกี่ยวข้องกับความละเอียดที่เราเรียนรู้ด้วยไหมฮะ
ก็ ค่อนข้างมีครับ อย่างเช่นเรื่องของเวลาเราจะออกแบบอะไรเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงแบบ logic ในการดีไซน์แบบนึกถึง user เป็นหลักว่าแบบเขา เอ่อเข้ามาแล้วจะคิดอย่างนี้นะ อ่าเราก็จะต้องละเอียดในเรื่องนั้นด้วยครับ
อืม งั้นมา อะ ข้อสุดท้ายดีกว่า ข้อสุดท้ายที่ ที่แฟรงค์เรียนรู้
เอ่อ
ที่มันไม่เหมือนกับที่คาดคือ
ข้อสุดท้ายก็คือก็ mention จากข้อที่แล้วก็คือสิ่งที่เราคิดอาจไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะคิดเหมือนเรา คือเริ่มก่อนเลยก็คือตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้มีประสบการณ์ขนาดที่สามารถที่จะเดาได้ว่า user ส่วนใหญ่ต้องการอะไรถูกไหมครับเราเราเลยต้องศึกษาเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมของ user ตอนได้ศึกษาพฤติกรรมของ user เนี่ยเราก็คิดไว้แล้วว่าปัญหาเนี่ย user จะต้องเจอแน่ๆแต่พอเอาเข้าจริงๆ user กลับไม่เจอ แต่พอสิ่งที่เราไม่ได้นึกถึงเนี่ย
อือฮึ
user กลับมองว่าจุดๆนั้นเป็นปัญหา ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างผิดคาดนิดนึงครับ ก็เลยเรียนรู้จากในส่วนนี้
อืม แล้วอย่างงี้จะแก้ปัญหาเหล่านี้ในอนาคตอะไรยังไงเนี่ย พอมีไอเดียไหมว่ามัน เพราะมันคาดไม่ได้เลยใช่ไหม?
ใช่ มัน มัน ผมว่าเรื่องพวกนี้มันส่วนใหญ่อยู่ที่ประสบการณ์มากกว่าครับ ว่าแบบถ้าเราเจอปัญหาของ user บ่อยๆเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่า เฮ้ย ถ้า ถ้าเจอแบบนี้อีก มันก็อาจจะเป็นปัญหาได้
เหมือนตอนแรกเราเราก็จะใช้ sense ของเราแต่ว่า sense ของเราอาจจะยังไม่ได้
ไม่ได้ดีขนาดนั้น
ไม่ได้ดีมากใช่ไหมก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการปรับปรุง sense ของเราเข้าไป
อืม อย่างงี้สุดท้ายแล้วก็ อะ ฝึกงานจบแล้ว ก็คิดว่าอนาคตเราจะยังไงครับ จะยังทำ UX อยู่ไหม หรือว่า <chuckles> ผมขอกลับไปทำ
หนีไปเลย หนีไปซะ
สถาปัตย์
ก็คิดไว้แล้วครับว่าจะทำ
ไอดีเหมือนเดิมดีกว่าครับ
UX แน่ๆครับ แต่ยังอาจจะไม่ได้แบบลงลึกว่าตัวเองจะเป็นไปสาย UX ในสายสายไหนครับ
ตอนนี้ในใจมีแบบว่าเล็ง ๆ คิดว่าสายไหนที่แบบว่าชอบ
จากที่ได้ลองทำนะครับก็อาจจะมี
ในการทำ UX จากที่ได้เห็นมา
ในส่วนของ UX Design UX Research แล้วก็ ยู ไอ ก็น่าสนใจ
อะฮะๆ
มันก็ทั้งหมดหรือเปล่า
มันหมดทุก มัน มันหมด <chuckles> ทุกด้านหรือเปล่า
ไม่
อันที่ได้ลองทำมาชอบอันไหนสุดอ่ะ
เออเออ ด้านไหนที่ ที่สุดแล้วกัน ที่สุด มันมีด้านไหนที่เป็นที่สุดไหม
อ่ะอ่ะด้านด้านไหนที่สุดอ่ะก็น่าจะดีไซน์ครับผม
เออ ดิไซน์ในแง่คือ visual อย่างเงี้ยเหรอ?
ก็เราเรา ก็เป็นพวกออกแบบการใช้งานเป็นแนว UX มากกว่าครับ เป็นแบบออกแบบประสบการณ์มากกว่า
อือฮึ ๆ
ครับว่าแบบตรงนี้ควรจะเอาอะไรไปไว้ด้านบนหรือว่าแบบ
แต่ว่า
ปุ่มนี้ควรจะอยู่ตรงไหน
ก็โดนพี่ ๆ ตบรัวมาเยอะอยู่เหมือนกันใช่ไหม ยัง ยังไม่ ไม่รู้สึกท้อถอย อะไรเงี้ยเหรอครับ?
ก็สนุกดีฮะสนุกดี
เอ๊อะ คือคนที่เป็น UX นี่ต้องแบบ เอส เอ็ม นิดหนึ่งไหมครับ แบบว่าชอบการโดนตบ อะไรอย่างงี้เปล่า?
ไม่ก็โดนตบทุกครั้งก็จะแบบนำไปพัฒนาไงฮะ
อา ๆ ซึ่งก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันก็สำคัญนะ ใช่เปล่า การเรียนรู้ ต้อง ต้องแบบอย่าหยุดเรียนรู้ไปเรื่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม เพราะว่า learning มันคือแบบสิ่งสำคัญที่เป็น core ที่ช่วยให้เราดิไซน์ แล้วเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ user น่าจะเป็นได้มากขึ้นในอนาคต อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอเคครับ ก็โอเค ท้ายสุด เอ่อ แฟรงค์มีอะไรอยากจะฝากน้องๆไหม สมมติว่ามีน้องๆที่เขา เอ๊ะ UX อะไรวะเนี่ย อะไรเงี้ย คือสมมติให้แนะแนวน้องๆที่เขาแบบ มือใหม่เหมือนกับเราตอนที่แบบว่าเราเพิ่งเข้ามหาลัยที่เราเพิ่งเคยได้ยินคำว่า UX หรือตอนที่เราเริ่มสนใจคำว่า UX หรืออะไรอย่างเงี้ย อยากจะมีอะไรแนะนำน้องๆไหม
ก็ UX ก็เป็นสายสายหนึ่งที่ค่อนข้างต้องมีประสบการณ์ในระดับหนึ่งใช่ไหมในการจะทำ UX ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องประสบการณ์ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่สำคัญมากไม่ว่าจะเป็น การมีโอกาสได้ทำจริงอาจจะมาแบบฝึกงานจริงๆเลยเราก็จะได้ ประสบการณ์จริงๆเลยหรือว่าเราอาจจะไปเรียนรู้คอร์ส อื่นเพิ่มเติมที่เขามีการสอนได้ทั่วไป
อือฮึ
ค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ให้เราเราเก่งในเรื่องของ UX ขึ้นมาด้วยแล้วก็ ส่วนสำคัญเลยก็คือเราจำเป็นที่จะต้องสังเกต behavior ของ user เยอะๆอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยเหมือนกันในการทำ UX ครับ
อืมอืมโอเคได้ฮะ งั้นก็เท่านี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ แฟรงค์ที่มาช่วยแชร์วันนี้นะครับ แล้วก็ <laughs> โชคดีมีสุขในอนาคตแล้วไว้พบกันใหม่ นะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดท้ายถ้าคุณชอบ episode นี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ episode นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่ได้กด follow อย่าลืมกด follow หรือ subscribe ในช่องทางที่คุณฟัง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเมื่อเรามี episode ถัดๆไปออกนะครับ หรือถ้ามีคำถามมี feedback หรือว่ามีสิ่งที่อยู่ในใจที่อยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง Product ด้วยกระบวนการ User Experience Design Research เนี่ยนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ในฟอร์มด้านล่างของ episode นี้เพื่อที่จะ ส่งคอมเมนต์ feedback หรือว่าคำถามหรือไอเดีย episode ถัดๆไปมาให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ